Bucha Khruth ขอพาทุกท่านมารับชมจิตรกรรมพญาครุฑที่พระมหาธาตุนภเมทนีดล อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยพระมหาธาตุจะอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ เมื่อขึ้นมาถึงด้านบนทาง Bucha Khruth แนะนำให้เข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปภายในพระมหาธาตุก่อนนะคะ พระมหาธาตุนภเมทนีดล สร้างโดยกองทัพอากาศเพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ซึ่งด้านบนจะมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆด้วยนะคะ และเมื่อเดินรอบพระธาตุจะพบกับจิตรกรรมพญาครุฑซึ่งเป็นกำแพงหินศิลา มีความงดงามและเข้มขลังมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ ที่ถูกสร้างไว้คู่กันด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่มาเที่ยวดอยอินทนนท์อย่าลืมแวะไหว้พระธาตุทั้งสององค์นะคะ